สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บพริกสวน <laughs> เก็บพริกกะเหรี่ยง ปลูกไว้สิท่วมหัวแล้วนี่ เพลี้ยกะลง ก็ต้องฟ้าวเก็บ หนาวกะมาแล้ว อยู่ในบ้านพักได้นี่ อากาศหนาวคัก ก็เลยต้องรีบเก็บ โอ้ แต่แนวนี้นะ ฮ้อนแล้ว ฮ้อนเอาแล้ว ถอดก่อน โอ้ ร้อน พริกกะเหรี่ยง กะเหรี่ยง กะเหรี่ยง และกะเหรี่ยง กะเหรี่ยง ใส่เบิ่ง อันนี้ กะเหรี่ยงสุกแล้ว พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง เตียงเลียงเตียง โอ้ ต้นสูงคักไหม ต้นสูงมาก เก็บ เก็บ เก็บบักพริก เก็บ เก็บบักพริก เซียนเก็บบักพริกเก่าเด้อ เด้อ รับจ้างเก็บบักพริกกิโลละ 3 บาทเท่านั้น มื้อหนึ่งก็ได้ 100 อยู่ดอก มันถูก แต่มื้อใดกิโลละ 50 ก็ได้หลายแน่อยู่ คิดฮอดสมัยเก็บบักพริกสวนแถวบ้านเฮาเนาะ รับจ้างเก็บบักพริก สองมือจั่งซี้แล้ว เด็ดปึดปึดแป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 ด โอ้ย ม่วนคัก อันนี้ทำทรงคือแบบว่าเก็บคือจั่งบ้านนอกเฮาอะนะ นี่เก็บเสร็จก็ว่าสิตัดออก เพราะว่าเบิดเวลาแล้ว เบิดเวลาดูแลแล้ว หนาวมาแล้ว ลบติดลบแล้ว เนี่ยยังฮ้อนอยู่ เพราะว่าเปิดพัดลมฮ้อนใส่ก็เลยยังโอเคอยู่ ไป เก็บบักพริกก่อนเด้อ ฮ้อน